โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บีมจะมาทดลองอะไรครับ อธิบายเพื่อนๆฟังก่อนครับ ทดลองอะไร
น้ำอัดลมน้ำอัดลมเปลี่ยนสี
น้ำอัดลมเปลี่ยนสี คือน้องบีมเนี่ย ไปเรียนที่โรงเรียนมาแล้วมีการทดลองใช่ไหม แล้วก็เลยกลับมาบ้านมาบอกป๋าว่าอยากทำป๋าก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวป๋าไปซื้ออุปกรณ์มาให้ทำอุปกรณ์ของเราก็มีน้ำอัดลม
นี่สีต่าง
มีสีต่างๆ แล้วก็มีอันนี้น้ำยาซักผ้าขาวอ่า
ๆใช่
ต้องทำไงก่อนครับบีม
เทน้ำลงไป
อ่ะเทเลยครับ เทเลยครับมาอ่ะเทเลยขั้นตอนแรก
อ่าเท
นี่เราไม่ได้เอาของกินมาเล่นนะ เราเอามาทดลองวิทยาศาสตร์ อ่า เทเลย
ค่อยๆ
อ่า
เบาเบาๆเดี๋ยวฟองขึ้น
ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่า ใช้สีผสมอาหารหรือเปล่า
อ้าว <laughs> เด็กบอกเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ว่าสีผสมอาหารหรือน้ำอัดลม
ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าป๋าซื้อของมาแล้วอ่ะ
เราก็ต้องลองทดลองดู
อ่า ทดลองทดลอง อ่ะพอพอครับวิลุ้นอยากรู้จริงๆเลยว่าจะเปลี่ยนสีได้ไหมเนาะคือพอใส่น้ำยาซักผ้าขาวไปกลายเป็นใสๆเลยใช่ไหมบีม สีหายไปเลยใช่ไหมโอเค
โอ้
อืมอันนี้เราก็เก็บไว้กินต่อ
ใช่ครับ
บีมบอกเสียดายไม่กล้าเทเยอะ <laughs> ใช่ป่ะบีม โอ้โหแก้วอันนี้สวยครับ คราวนี้เราก็ทำการหยดน้ำยาซักผ้าขาวใส่ลงไปนี่
มาครับ
พร้อมยัง
ค่อย
ค่อยๆบีบใส่นะ เรามาดูกันว่าน้ำอัดลมจะเปลี่ยนเป็นสีใสๆไหม
เราเริ่ม
เราต้องหาอะไรมาคนป่ะบี
ค่อยหยดค่อยๆหยดไม่น่าจะต้องคนหรือเปล่าอ๋อเริ่มทำปฏิกิริยาแล้วเนี่ยลงไปข้าง
จริงเหรอ
ที่
ล่าง
ไหน
ที่โรงเรียนเขาไม่ขน
คนไหมที่โรงเรียนอะ
ไม่ขน
เอานะสีเริ่มจืดแล้ว
หุยหุยจริงๆอะ
อ่ะเอาสี
ข้างบนเข้มข้างล่างเริ่มจางเนอะ
ใช่เนี่ยกลายเป็นตอนแรกดำๆนี่เริ่มเป็นสีแบบอ่อนๆแล้วอ่ะ
ถ้าสีแบบ
หุยน้องๆไม่น่าเชื่อเลย แต่มันก็ไม่ใสทีเดียวนะ แต่มันเหมือนแบบสีมันอ่อนลง
ก็ต้องดูว่าถ้าใส่น้ำ
ที่โรงเรียนมันใสเลย
ใส่เลยเหรอ
ถ้าใส่ ใส่น้ำยาซักผ้าขาวเยอะน่าจะใส่นะแม่ว่า
เอาหมดรอดเลยกดลงไปเลย
โอ้
อืม
ที่
นะเอามา ลองสีแดงมั่ง อ่ะ ดูกัน เทอู
เนี่ย
้
เห็นไหม
อันนี้เห็นชัดอ่ะ
สีแดงๆมันจะใสเลย
หุย
ใส่เลย
ใส่เลยอ่ะ ฝาเดียวว่ะ
<laughs> ว้าว
หุย
นี่แม่ไม่รู้เลยเนี่ย
ของจริง
เปลี่ยนน้ำอัดลมเป็นน้ำเปล่า
หรือว่าน้ำอัดลมเนี่ยเขาใส่สีผสมอาหาร
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเนี่ยมันเป็นน้ำยาซักผ้าขาวอะ
ใช่นี่บีมเรียนมาที่โรงเรียนนี่แม่ได้รู้เรื่องด้วยเนี่ย
หายเลยอะ โอ้ ใส่ปิ๊งเลยมาสีเขียวมั่งปึ๊บหุยา
ใส่เลยอะ
เปลี่ยนสีเห็นเห็น
ที่ ที่โรงเรียนมันเป็นวันวิทยาศาสตร์เขาก็เลยทดลองวิทยาศาสตร์ตอน
เอ
โอ
เที่ยง
อ้
แจ๋วว่าเอามาครับสีส้ม
เอาสีส้มครับสีส้มปึ๊บ โอ้โ
โอ
ที่โรงเรียนที่
ห
้
เขาไม่ได้ใช้เป๊ปซี่เพราะว่าสีมันเข้ม
ใส่ปิ๊ง
อืม
อ๋อ ถ้าเป็นโคล่านี่สีมันจะเข้ม มันเลยไม่ใสแต่ก็เปลี่ยนไปเยอะ
อ่าแต่ก็เปลี่ยนนะเห็นป่ะ
แต่เปรียบเทียบสี่แก้วนี้ อันนี้อันนี้ขาวไปหมดเลย
ขาวเลย
แต่อันนี้ออกจากขุ่นหน่อย โอเค การทดลองนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ ว้าวมากๆ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เอาไว้น้องบีมจะมาทดลองอย่างอื่นให้ดูอีกเนาะ
อ่า